จึงนำเงินฝากพราหมณ์ในนามเพื่อน หากครบวันปีเดือนเสมือนกริ่ง จะมารับเงินนี้ทั้งหมดจริง ไม่อยู่นิ่ง จึงทะยานไปบ้านเกลอ ถึงเวลาเกลอไม่ให้ ใช้ไม่เหลือ ทั้งเข้าเนื้อหมดไป ใจพลั้งเผลอ ยกลูกสาว แสนงามตามบำเรอ ชื่อของเธอ อมิตดา ฟ้าสะเทือน วันปีเดือนเคลื่อนคล้อยผ่าน อมิตดา ปรนนิบัติดูแลพราหมณ์แก่ชูชกอย่างมิขาดตกบกพร่อง จนเป็นที่อิจฉาของหนุ่มพราหมณ์บ้านอื่น ทั้งเหล่าเมียพราหมณ์ ยังพากันออกมารุมทำร้าย ด้วยความอิจฉาริษยาความงามและความดีของนาง
โอ้ย น้องอมิตดานี่ก็สวยสวยนะแถมยังนิสัยดีดี
โอ้ยเมียข้าน่ะไม่ได้ครึ่งของนางเลยให้ตายสิเอา
ว่าไงนะไอ้แก่ใครสวยใครไม่ได้ครึ่งฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครพูดอะไร
อ้าไม่มีใครอะไรหรอกเราพูดถึงน้องอมิตดากันอยู่จ้า
นางอมิตดาอีกแล้ว อะไรอะไรก็นางอมิตดา ไอ้แก่ มึงตาย
โอ้ย ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
อยากได้เมียแบบนี้ตายไปเกิดใหม่ดีไหมนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ย
พวกเมียพราหมณ์บ้านอื่น พากันริษยาอิจฉานางอมิตดาอย่างมาก เหตุด้วยพราหมณ์ทั้งหมู่บ้าน ต่างชื่นชม นางอมิตดา อยู่ทุกวันมิว่างเว้น จนเหล่าเมียพราหมณ์มารุมแกล้ง รุมด่าอมิตดาให้อับอาย
อ้าวเป็นอะไรจ๊ะ อมิตดาคนสวยของพี่ชู
น้องไม่ไปตักน้ำแล้วนะพี่ชูชก ชาวบ้านมารุมด่าว่าน้อง
อ้าวอ้าวอ้าวน้องไม่ไปตักแล้วใครจะตักล่ะจ๊ะพี่ชูเหรอ โอ้ยพี่ชูไม่ไหวนะ พี่ชูนะแก่แล้ว
พี่ก็ไปขอลูกของพระเวสสันดรมารับใช้สิ น้องได้ข่าวมาว่าท่านให้ทานทุกอย่าง ไปนะคะพี่ นะ นะ
อ่อนอย่างนี้ก็จัดไปสิคนสวยของพี่
ไม่มีทาสไม่มีฉัน แยกกันเดิน แซงทำเมินฝ่ายตาเฒ่าเข้างองอน
ด้วยความรักความห่วงเมียจนหน้ามืดตามัว ไม่กลัวตาย เฒ่าชูชกจึงออกเดินทางไปยังเขาวงกตในทันใด